สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะครับ
วัด อันนี้เหมือน วัดนั้นทางนั้นวัดตั้งห้า
อืม
แล้วเนี่ย รถจอดอยู่นะข้าง ทางนั้นนะละ
วันนี้มี
รถจอดอยู่ข้างหื้นเนาะ
คุณลุงไม่รู้หลงมาจากทางไหน
ทางนั้นแหละ จอดอยู่เลย
บอกว่ามาจากบ้านคุ้มเก่าครับ
จอดแล้วก็หาหวาย
เขาวง
เขาวง
มาจากอำเภอเขาวง
หาหวาย มันจะท้ายรถเย็นอยู่เยอะแล้วจะอยู่ทางนั้น
วายนะได้เอาเสื้อในท้ายรถแน่แล้วพร้อมบ่
เออ อยู่ทางนั้น
ทางหื้น
จากสร้างเลยวัดเฉลิมวาอยู่คู่
นี่แม่นบ่สิบ่ เฮาแถวบ้านนาคุกรุงเฮามาเลาะมาทางนี้ยังมามี
ว่าอยู่คู่นะสามองค์ว่าอยู่วัดนะ
ยะคู่สามองค์บ่
เออ เออ
วัดนี้ได้สารยะคู่จักองค์จ้ะ
อีกแล้ว
มันหลายวัด
อาจารย์วินัยเนาะหลายวัดอยู่ของวัดตัวนี้เป็นวัดผากองค์อยู่คือเฮานี่นะ
อืม อืม
ถ้าไม่ได้ขึ้นอยู่วัดใหญ่พุ่นแมันบอก
ไม่เหมือน
นี่แม่นเนาะวัดใหญ่พุ่นเนาะ
ไม่เหมือนมันเนี่ย
ใส่วัดนี้ละมาบ่
วัด ผู้ผาเพิ่งมันยังค่อยยันแม่นวัดนี้เอามานี่แหละยังมาเพื่อคอยนะเมื่อคืนนี่นอนสิเลยสะ
นึกว่าอยู่คู่สามองค์
นอนได้ดุงเลย
นาดงนาเล่าแล้วเนาะแหละ
นอนได้ดุงเลย
ข้าวห่อเหลือห่อน้ำว่านนี่ยังได้กินอยู่บ่หรือว่าเนอะเลย
เราไม่ได้หัวเขา
เนาะ
ไม่ได้ห่อข้าว
ไม่ต้องเขาเขา
โอ
กิน้ข้าวเธอดีแต่เช้า
น้ำก็ไม่ได้กินจะหามากินนี่นะ
ข้าอยู่
น้ำก็ มาเข้าเคยเอามาเลย มื้อนี้มีเอามา
ออกมาเอาข้าวเดียวละมื้อละเนาะ
มันว่านี้มีเอามา แล้วก็
บอกมือพอดีเนาะ
อืม
ไปได้เลยได้บายลายผม
เออ
จักปีแล้วจ้ะน่ะ
80เลย
โอ้ทำเดี๋ยวอีโพอยู่แต่เฮินคอยละเฮินคอยนะ80อันเทะเลเดวี
80เต็มแล้ว
80
80
18
88บ่เดวี
เออ
80เต็มแล้ว
มาละมา
อัน
น้อง
เพื่อว่าข้าหูจักบ้านเชิญข้าว
เนี่ยค่ะคุณลุงหลง
น้องก็ตาย
นั่นก็คุยตาดอนแล้วลงไปส่ง
ไปตัดหวายมาแล้วค่ะ
น้องก็ตายแล้วสอง
มา
ก็ตายแล้วสอง
เอา มึงเด้อคอยเอานี่ไว้
อืม อายุเฮินนะได้ลูกได้เต้าอยู่เนาะได้ยายอยู่เนาะ
ได้สาย
มีอะไรใหญ่ได้ใหญ่ตายหมดแล้ว
แล้วอยู่น้ำลูกบ่หรืออยู่ผู้เดียว
อยู่น้ำลูกกับลูกหัวหาง
อืม
จะไปแล้วก็ต้องเรือไป
อืมลูกกันเนาะ
อืม
อืม เจ้าน่ะซื้อว่านั่นเลยอีพวก
ชื่อว่า มันนี่ยินวิเศษสี ของแต่ยิน
ตายิน
แต่ยิน
ตายินเนาะ อันผู้ใหญ่บ้านเจ้าน่ะซื้อว่าแบบเลอสะ
คุณปู่ก็อายุ
ไม่ใช่บอก
80แล้วนะคะไปตัดหวายลง
ไม่ใช่อิ่ม
ผู้ใหญ่อิ่มเนาะ
มา
เออ
เขาไม่ได้กินข้าวแต่พ่อเอาข้าวให้กิน
เก้าคุ้มใน
เออ
แล้ว
นี่คุณเก้า
อยู่คุ้มเก้าเนาะ
ถ้าว่าเยอะ
<laughs>
เยอะ
ค่ะสวัสดีค่ะนี่ก็คือญาติของคุณลุงนะคะ ก็มารับคุณลุงกลับบ้านนะคะ
นี่บ่ดีวัดนี้วัดนี้ นี่ก็ว่าก็มีจ้าครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อยเดี๋ยวถ่ายรูปกับพี่ให้หน่อยเปิดลงเฟซบุ๊ก
ก็มารับ
ครับผมนี่ก็
ยกมือ ใครอายุเรามีมือ
ขอบคุณหลายๆ
ญาติมารับแล้วนะครับ
เนาะ
นี่ก็
พอดีอันหากระเท้ามืดมือแล้วมื้อนี้นะมาหากระแตอันเช้าเนี่ย
ลุงก็ได้จะกลับบ้านแล้วนะครับ
ทุ่มละ ทุ่มละลงมือ
ข้างอะไรเนาะ
นี่ครับก็พอดี
มาแวะอันกำนันอันกำนันเบิ่งอัน
ข้างเขาวัด
นะก็คุ้ง
มันโคกุ้งแล้วเล่าเลยว่าคือนี้อันขึ้นไปทางวัดป่าไม้หั่น
โพสต์ทางเฟซก็ พอดีญาติติดต่อมานะครับ
ห่านเท่าอันไปซอดทางวัดป่าไม้ ก็เลยขับรถมาฮอดวัดป่าไม้แล้วแหละพอดีเขาโทรมาว่า
ก็ ตั้งแต่เมื่อวานนี้
อัน
กินแล้วฮะ
เจ้าลุงอันเฟซบ่ลุงประกาศ
แม่นเราลง
นี่ครับ
โอ้พูดเลย
ค่ะค่ะ
ก็
ผมเรื่องนี้ครับผมไม่ได้ผลิตตอบแทนครับ
ได้
นี่ผม
นี่พะเลอค่ะ
กลับบ้านแล้วนะครับ
ถ้าเป็นอันนี้เด้อครับเด้อพอดีผมเป็นหลานเล่า
โว้ลงไปนั่นนี้เนาะค่ะ
ผมเป็นหลานเล่าผมเป็นทนายความเพิ่น
ก็จะเหนื่อยๆนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้
เคยได้สอน
ไม่ได้กินข้าวกินน้ำนะครับ
โทรหาผมเลย นะครับยังหลับมาซอย
อ้าวลุงจะกลับบ้านแล้วนะครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับ
เป็นพะเลอค่ะ
ฟาร์เมอร์
ได้ครับผม
โอ้ขอบคุณหลายๆนะครับไอ้
ครับครับครับโอเคครับ
ครับผม ฟาร์เมอร์ไปเอารถ
ทางของวัด
ครับนี่ไปเพิ่นรถเพิ่นจะจอดไว้สิเลย
ฟาร์เมอร์เพื่อเอารถเพื่อเอารถยังกระถามเราครับ
ครับ
เออเผารถ
ครับแล้วทีนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วครับลุงก็
อยู่นะฝ่ามือ
ญาติก็จะ มารับแล้วนะครับ
อันครับอันท่านกำนันเลยพอดีเห็นเล่าอยู่เด้อครับอัน
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะไว้แค่นี้แล้วนะครับ
อยู่ในอันเพื่อเบิ่ง
ก็ได้ส่งลุงกลับบ้านแล้ว
หัวเบาะครับ
ก็
เห็นอยู่บ้าน
จะ ให้
ตาเนี่ย
บ้านโคสูงค่ะหู
ลุงคงดีใจ
บ้านโคสูง
จักกันเล่าอยู่ค่ะ
มากนะครับ
โคสูงปลอดภัยอยู่ครับ
งั้น
ขอ
แข็งแรงอยู่
ค่ะอยู่อันนี้นะคะอยู่หน้า
ให้สำหรับคลิปนี้คงไว้แค่นี้นะครับขอให้มีความสุขมากๆขอบคุณที่ติดตามชมวิดีโอน้องเดฟแฟมิลี่ครับ
ครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
สำหรับคลิปนี้คงไว้แค่นี้นะครับ
ครับได้เลย
ขอบคุณคร
ค่ะค่ะค่ะ
ับ สวัสดีครับ
ครับผมได้มือเลยผมจะมัน
ค่ะ